ลิโอเนล เมสซี่ ดาวเตะแข้งต่างดาวของอินเตอร์ไมอามี่กำลังจะเจอศึกหนักกับ 2 เกมสำคัญ ที่จะต้องเจอกับแนชวิลล์เอสซีและ แอลเอเอฟซี ในสัปดาห์นี้ ลิโอเนล เมสซี่ได้ยิงประตูถึง 11 ประตูใน 9 เกมแรกที่เขาเข้าร่วมกับอินเตอร์ไมอามี่และเขายังมีส่วนแอสซิสต์ได้อีก 3 ประตู พร้อมทั้งชนะถ้วยลีกคัพและนำทีมใหม่ของเขาไปสู่รอบชิง US Open Cup ด้วย และหลังจากการสร้างความประทับใจในเกมเปิดตัวของ MLS โดยการสร้างเกมและยิงประตูที่สวยงามในวันเสาร์ เมสซี่จะยังมีสัปดาห์ที่ยุ่งยากต่อไปกับอินเตอร์ไมอามี่ต่อไปอีก 2 นัดที่จะต้องทำศึกหนัก สำหรับการแข่งขันที่จะถึงนี้ เมสซี่จะเตรียมตัวสำหรับสัปดาห์ที่ยุ่งยากอีกครั้งกับอินเตอร์ไมอามี่มีคิวในวันพุธ พวกเขาจะกลับมาที่เซาท์ฟลอริดาเพื่อเป็นเจ้าภาพต้อนรับแนชวิลล์เอสซีคือวันพุธที่ 30 สิงหาคม ที่อยู่ในอันดับที่ 7 ก่อนที่จะเดินทางข้ามทางฝั่งตะวันตกของประเทศไปที่โซแคลเพื่อที่จะเจอกับ แอลเอเอฟซี ในวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน ที่อยู่ในอันดับที่ 2 ของ MLS สุดท้ายนี้ แฟนบอลของเมสซี่ก็หวังว่าเมสซี่จะยังคงประสบความสำเร็จ และโชว์ผลงานอย่างน่าประทับใจ ให้กับแฟนบอลทั่วโลกได้เห็นและทึ่งกันทั้งสนาม กับการเดินทางใน MLS